สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มื้อสีสันวันดีจ้า ฤกษ์งามยามดี มื้อนี้ก็สิมาปลูกพันธุ์ไม้นะจ้า ก็จะมีต้นกล้วย ต้นบักคำแป ต้นบักมี่ แล้วก็ต้นบักสีดาเนาะจ้า อันนี้ก็คือปลูกแต่แนวที่เจ้าของมักเนาะจ้า อันนี้วิธีการปลูกเราก็จะขุดหลุมเนาะ นี่ขุดหลุม อันนี้หลุมก็เอาตามที่ความเหมาะสมเนาะจ้า ก็ขุดบ่ได้กะระยะ ก็เอาแค่ความเหมาะสม เราก็เฮ็ดให้มันพอดีเนาะ นี่ อันนี้ก็แก่นแก่นพี่น้องนี่ อันนี้เจอดินแดงดินแข็งเนาะนี่ ก้นจนได้ใช้เสียมขุดนี่ พอขุดเสร็จเราก็เอาใบไม้เนาะจ้ะ ก็ได้ใบไผ่ ใบไผ่ที่เรามีล่ะจ้ะ ก็เอามาฮองก้นหลุม อันนี้เราก็ใส่ให้มันพอดีเนาะจ้ะ นี่ก็ใส่ไป ต้นไม้ที่ปลูกมื้อนี้เราก็จะเอาใบไผ่ฮองนะจ๊ะ กับฝุ่น นี่ ก็ใส่ใส่ไป นี่ ฝุ่น นี่ก็คือฝุ่นขี้งัวเนาะจ้ะ เราก็ใส่พอดี ถ้าใส่หลาย เดี๋ยวต้นไม้เรามันก็สิตายเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือใส่รองพื้นเพื่อที่ต้นไม้เจริญเติบโต มันสิได้มีสารอาหารไปเลี้ยงเนาะจ้ะ อันนี้คือรองพื้น ถ้าเกิดว่าต้นไม้เราติดไปแล้ว อีกจักระยะเราก็ค่อยนำฝุ่นมาใส่อีกเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือหน่อกล้วยนี่ อันนี้กล้วยน้ำว้าจ้ะ กล้วยน้ำว้า แล้วเราก็เอาน้ำหดหลุมจ้ะ หดหลุมเสร็จ เราก็สิได้ทำการปลูก อันนี้เราก็จะเรียงต้นไม้ไว้จ้ะนี่ จะปลูกต้นหยังเนี่ยเราก็เรียง อันนี้ต้นขนุน อันนั้นต้นบักขามเทศ ต้นบักสีดาจ้ะ อุ้ย บ่แม่น ต้นบักคำแป โอ้ย หลงสนเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะ มาอยู่บ้านเฮานี่กะเมื่อย เมื่อยกายเนาะจ้ะ แต่ว่าโคตรสบายใจ นี่ เฮาบ่ต้องทำงานแข่งเวลากับไผ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด อยากนอนก็นอน มื้อใดแดดนอนเว็นหมดมื้อพี่น้อง มื้อใดขี้คร้านก็บ่เฮ็ด มื้อใดมันก็เฮ็ด อันนี้กล้วยงามงามพี่น้อง อันนี้กล้วยก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้าเนาะ กล้วยก็ไปขอนำญาติพี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นมีเนาะ ก็ขอมาคนละสองหน่อสามหน่อเนาะจ้ะ ส่วนต้นบักพร้าวนี่เฮาจะซื้อ อันนี้จะเป็นต้นบักพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วเนาะจ้ะ แต่มาปลูกอยู่ขอนแก่น รอเบิ่งว่ามันสิดก มันสิเตี้ยบ่ การที่เฮาลงทุนเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ เฮาก็บ่ได้หวังผลประโยชน์อิหยังมากมาย แค่ใจเฮามัก เฮาอยากปลูกสิ่งที่เฮากิน เฮาก็ปลูกไว้ ปลูกไว้ เฮาก็รอเบิ่งว่า มื้อนี้เฮาได้เฮ็ด ได้ปลูกสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดแล้ว ในอนาคตเฮายังจะอยู่จุดนี้หรือบ่ หรืออนาคตเฮาจะเฮ็ดอิหยังอยู่จั่งซี้ การที่เฮาได้ตั้งใจลงมือทำ มันก็มีความสุขเนาะจ้ะ เฮาปลูกหลายขนาดนี้ จักมื้อมันก็ต้องได้กินล่ะพี่น้อง มันบ่กล้าตายทุกต้นเนาะจ้ะ คือคลองไส้ไก่ที่เห็นเนาะจ้ะ อยู่ข้างหลังนี่ คลองไส้ไก่ กะลูกปลาก็กำลังออกหลายเด้อจ้ะ ลูกปลาสลิดหลายหลาย กำลังเฮ็ดบ่อเพาะ อันนี้ก็เฮาบ่ได้จ้างคนเนาะจ้ะ ก็เฮ็ด บางมื้อพ่อกับแม่เพิ่นก็ได้ซอย บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้ซอยเฮาเนาะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไป บางมื้อก็เมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยก็นอนเว็นอย่างเดียว อู้ เต็มต้นบักม่วงอยู่ <laughs> นี่ อันนี้ก็ต้นบักมี่เนาะจ้ะ บักมี่ก็จะปลูกเป็นพันธุ์ทองประเสริฐแล้วก็สวายเนาะจ้ะ ไผมีพันธุ์ดีๆ ก็แนะนำกันได้เด้อจ้ะ นี่ อันนี้คือคลองไส้ไก่นี่ ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะ มันคือความสุขของเฮา เฮาเฮ็ดมื้อนี้ได้ส่ำนี้ มื้ออื่นเฮ็ดไปส่ำนี้ บ่ได้แข่งกับเวลา บ่ได้แข่งกับไผเนาะจ้ะ มันโคตรมีความสุขเลย ก็ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้ะว่าอนาคตต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ สิ่งที่เฮาเฮ็ดทุกอย่าง มันสิมีการพัฒนาไปในทางที่ดีบ่ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเองก็บ่ได้คาดหวังอิหยังหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดด้วยการเรียนรู้ไปเนาะ บ่รู้ว่าสิประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ก็ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้า